สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำขนมจีนน้ำเงี้ยวกันครับก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวก็จะแบ่งส่วนผสมเป็นสองส่วนนะครับ ในส่วนของน้ำพริกแล้วก็ในส่วนของตัวที่เราจะทำ Nam Ngiao ครับสำหรับส่วนผสมของน้ำพริกน้ำเงี้ยวครับ ก็จะมีเป็นกระเทียม หอมแดง พริกชี้ฟ้าแห้ง พริกจินดาแห้ง กะปิ ถั่วเน่า เสร็จแล้วก็ในส่วนของเครื่องน้ำเงี้ยวครับ ก็จะมีเป็นมะเขือเทศ กระดูกหมู อันนี้เราจะใช้เป็นกระดูกเล้งหรือว่าจะเป็นกระดูกซี่โครงหมูอย่างนี้ก็ได้ครับ หมูสับหรือหมูบดครับ เลือดก้อน อันนี้เราสามารถใช้ได้ทั้งเลือดหมูแล้วก็เลือดไก่นะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะ ดอกงิ้ว อันนี้เดี๋ยวเราต้องนำไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ค่อยนำมาใช้นะครับ ผมให้ดูแบบแห้งๆก่อนนะ แล้วก็น้ำเปล่าครับ เสร็จแล้วก็จะมีในส่วนของเครื่องเคียงที่เราจะใส่ครับ ก็จะมีเป็นต้นหอมผักชีมะนาวไว้ปรุงรสครับ แล้วก็จะมีกระเทียมเจียวกับพริกขั่วด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ เสร็จแล้วก่อนอื่นให้เรามาเตรียมต้มในส่วนของกระดูกซี่โครงหมูกันไว้ก่อนเลยนะครับ ก็จะมีเป็นกระดูกซี่โครงหมูที่เราล้างทำความสะอาดเสด็จน้ำเตรียมรอไว้ครับนี้ใช้เป็นกระดูกเล้งหรือว่าจะเป็นซี่โครงก็ได้ครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วก็ดอกงิ้วครับ อันนี้นำไปล้างทำความสะอาดที่ดีนะครับ ผมล้างเรียบร้อยแล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องแช่น้ำนะครับ เพราะเดี๋ยวเรานำมาต้มก็จะนิ่มเองอยู่แล้วครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมีนี่เลยครับ หม้อแขกสแตนเลสตราหัวม้าลายขนาด ยี่สิบหก เซน ทนทานปลอดภัยไร้สารเคลือบ ตัวหม้อจะผลิตจากสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ ที่เป็น food grade ครับ ทำให้เรามั่นใจได้เลยครับว่าเวลาทำอาหารจะไม่มีสารปนเปื้อนออกมานะครับ เรียกว่าใช้ได้อย่างปลอดภัยเลยครับ แถมตัวหม้อจะมาในทรงของหม้อแขกครับ คือไม่มีหูจับนะครับ นี้จะมีข้อดีคือเราสามารถวางเรียงชิดติดกันได้เลยครับ ไม่มีหูมาเกะกะ แถมเวลาซ้อนก็ซ้อนกันได้ดีเลยครับ แล้วตัวหม้อจะมีหลายขนาดนะครับ อย่างขนาดที่ผมใช้วันนี้จะเป็นขนาด ยี่สิบหก เซน นี้เราสามารถทำรับประทานเองในบ้านก็กำลังดีครับ หรือว่าใครจะนำไปทำขายนี่ก็ขนาดพอเหมาะเลยครับ เรียกว่าสะดวกทั้งการจัดเก็บจัดวางหรือจะนำหม้อไปวางเสิร์ฟตอนขายนี่ก็สะดวกแล้วก็ประหยัดพื้นที่มากๆเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ให้เราต้มน้ำให้เดือดก่อนเลยนะครับ ก็เปิดเตาได้เลยครับ แล้วก็ข้อดีของหม้อแขกครับ คือเขาไม่มีหูใช่ไหม เราสามารถเปิดไฟแรงได้เลยครับ โดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าความร้อนจะไปทำให้หูหม้อเสียนะครับ นี่ก็จะช่วยให้เราต้มอาหารได้ร้อนได้เร็วยิ่งขึ้นเลยครับ เดี๋ยวนี้เรารอให้น้ำเริ่มที่จะร้อนขึ้นมาก่อนนะครับ เนี่ยครับ เราต้มไฟแดงมาได้สักครู่ครับ น้ำก็เริ่มจะร้อนนะครับ เวลาเปิดฝาหม้อแขกนะครับ ให้ระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าหม้อเขาจะเป็นฝาหูเรียบเนี่ย จุดประสงค์การทำฝาเรียบครับ เพราะว่าเวลาที่เราวางซ้อนหรือว่าใครที่ทำขายครับ เราสามารถนำหม้ออื่นมาวางซ้อนข้างบนได้เลยครับ ไม่ติดหูเกะกะนะ นี่ก็จะเป็นประโยชน์ครับ แต่เวลาเปิดต้องระวังร้อนครับ เราใช้เป็นช้อนนี้ก็ได้ครับ หรือจะใส่ถุงมือผ้าก็ได้นะ เปิดขึ้นมาเลยครับ น้ำเริ่มที่จะร้อนขึ้นมาแล้วก็เกลือครับ ใส่เกลือไปเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยกระดูกซี่โครงหมูได้เลยครับ ใส่ไปได้เลยนะ อันนี้ให้เราต้มตัวกระดูกซี่โครงตัวนี้ก่อนนะครับ พร้อมกับดอกงิ้วที่เราล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะ ใส่ไปได้เลยครับ นี่ตอนแรกเราต้มไฟแดงก่อนได้เลยนะครับ ต้มให้น้ำเดือดขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ครับ พอน้ำเดือดขึ้นมาครับ เราก็ทยอยตักช้อนเอาฟองออกได้เลยนะครับ ฟองที่ลอยขึ้นมาเนี่ยครับ เนี่ยครับพอเราสังเกตว่าน้ำเดือดดีทั่วหม้อก็ใช้ได้นะครับให้เราลดไฟลงนะครับใช้เป็นไฟกลางค่อยไม่อ่อนหรือว่าไฟอ่อนได้เลยนะครับ ตักช้อนฟองออกเรื่อยๆได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ให้เราต้มต่อไปได้เลยนะครับอันนี้เราจะต้มเคี่ยวเพื่อให้กระดูกหมูกับดอกงิ้วอ่ะเปื่อยนุ่มเลยครับ ใช้เวลาต้มอยู่สักพักนึงครับสักประมาณครึ่งชั่วโมงขึ้นไปก็ได้ครับระหว่างนี้เราก็ไปเตรียมของอื่นได้ครับจะได้ไม่เสียเวลานะ เราสามารถต้มแบบเปิดฝาอย่างนี้ไปก็ได้นะครับหรือว่าใครอยากประหยัดแก๊สหน่อยครับก็ปิดฝาแบบเพเยเพเยไว้ก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดเราปิดฝาต้องใช้ไฟอ่อนลงนะครับนี่ลดไฟลงอีกใช้ไฟอ่อนๆได้เลยครับเพราะว่าตัวหม้อเขาจะเป็นสเตนเลสหนาครับเวลาที่ร้อนจัดได้ที่แล้วก็จะกระจายความร้อนได้ดีครับทำให้เดือดทั่วหม้อได้ดีเลยนะนี่เราก็ต้มนี้ไปเรื่อยๆก่อนครับระหว่างนี้เราไปเตรียมในส่วนของเครื่องแกงกันต่อเลยครับ ก่อนอื่นก็ถั่วเน่าครับอันนี้เรานำมาปิ้งหรือย่างให้หอมก่อนเลยนะครับ ปิ้งด้วยเตาถ่านหรือว่าจะเป็นเตาแก๊สนี้ก็ได้ครับ ใช้ไฟอ่อนๆพอนะครับ ย่างให้หอมดีเลยนะ เนี่ยครับสุกหอมนี้ก็ใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวเราไปโขลกน้ำพริกแกงกันเลยครับ แล้วก็กระเทียมครับผมใช้เป็นกระเทียมไทยกับกระเทียมจีนนะครับอันนี้สำหรับเจียวเป็นกระเทียมเจียวนะครับ นำมาโขลกหรือจะใช้วิธีการปั่นก็ได้นะครับ โขลกให้ละเอียดก่อนเลย ละเอียดดีก็ใช้ได้แล้วครับอันนี้ให้เราตักพักรอไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็พริกแห้งครับนี่ผมจะใช้แบบพริกที่ไปตากแดดให้กรอบนะครับ ไม่ได้แช่น้ำนะ แล้วแต่ความสะดวกนะครับใครจะนำไปแช่น้ำให้นิ่มก็ได้นะครับนำมาตำแต่แบบนั้นมันจะกระเด็นง่ายครับ ชอบใช้วิธีการ ตากแดดกรอบครับหรือไม่ก็นำไปอบก็ได้นะครับ เดี๋ยวตามมานี้กันนี่ก็โขลกให้ละเอียดดีก่อนเลยครับ แล้วก็ตามด้วยพริกจินดาแห้งครับตากแดดให้กรอบเหมือนกันนะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครชอบทานเผ็ดมากเผ็ดน้อยนี่ปรับเพิ่มรสได้เลยนะครับ พอพริกเริ่มละเอียดครับก็ให้เราใส่เป็นเครื่องแกงครับหอมแดงกระเทียมแล้วก็รากผักชีครับตอนแรกผมลืมบอกรากผักชีไปนะ นี่ก็หั่นซอยซะหน่อยครับจะได้โขลกได้ง่ายนะทยอยใส่ลงไปโขลกได้เลยครับ วันนี้ทำหม้อใหญ่ครับก็ต้องเครื่องแกงเยอะหน่อยครับทยอยแบ่งใส่ลงไปนะจะได้ตำง่ายๆครับ โขลกให้ละเอียดเข้ากันดีเลยนะครับ พอเริ่มละเอียดแล้วครับก็ตามด้วย กะปิครับ แล้วก็ถั่วเน่าครับที่เราย่างหอมๆนะ หักใส่ลงไปได้เลยครับ แล้วก็โขลกให้พริกแกงเราละเอียดดีเลยนะครับ นี่ครับ พริกแกงนี่ละเอียดก็ใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวพักรอไว้ก่อนนะ แล้วก็มะเขือเทศครับ ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดลูกใหญ่ๆเงี้ยให้เรานำมาหั่นครับ หั่นครึ่งหั่นสี่ก็ได้ครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ แต่เราจะไม่ได้หั่นให้เล็กมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราไปต้มแล้วจะได้ไม่เละไปหมดครับ เสร็จแล้วอย่างถ้าเกิดลูกเล็กๆอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะไม่ได้หั่นนะครับ แล้วก็เวลาที่เราเลือกมะเขือเทศมาทำตัวน้ำเงี้ยวเนี่ยครับ ก็ให้เราเลือกแบบที่มันมีติดทั้งแบบแดงๆด้วยแล้วก็เขียวๆด้วยนะครับ อย่างเงี้ย ส้มๆเขียวๆ จะได้ออกรสเปรี้ยวดีนะครับ แล้วก็เลือดก้อนครับ วันนี้ผมใช้เป็นเลือดไก่นะครับ ใช้เป็นเลือดไก่เลือดหมูได้หมดเลยนะ แล้วก็หั่นไปชิ้น ขนาดที่เราต้องการเลยครับ แนะนำว่าอย่าหั่นชิ้นเล็กเกินไปนะครับ เพราะเกิดเราหั่นชิ้นเล็กเดี๋ยวเวลาคนตักเนี่ยมันจะเละไปหมดครับ ปริมาณนี้ใส่ได้ตามความชอบเลยนะครับ นี่ครับ ผมก็จะหั่นให้เป็นชิ้นประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็เจียวกระเทียมครับ กระเทียมที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่นะครับ ใส่ไปในกระทะก่อนได้เลยครับ น้ำมันพืชครับ แล้วก็เปิดเตาได้เลยนะ อันนี้เราเจียวกระเทียมเราใส่ลงไปได้แต่ตอนที่น้ำมันไม่ร้อนเลยนะครับ ทำให้เราเจียวกระเทียมได้เหลืองกรอบครับ แล้วก็เทคนิคสำคัญอีกอย่างครับ เติมเกลือลงไปครับเล็กน้อย เกลือก็จะช่วยทำให้กระเทียมเจียวของเรากรอบได้นานยิ่งขึ้นครับ แล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะ เจียวไฟกลางๆครับ เจียวให้เหลืองหอมกรอบดีเลยนะครับ นะครับ เหลืองกรอบดีก็ใช้ได้แล้วครับ ปิดเตาแล้วก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันรอไว้เลยนะครับ แล้วก็เปิดเตาอีกครั้งครับ ไฟกลางเข้าไปอ่อนพอนะครับ แล้วก็พริกแห้งครับ อันนี้เอาไว้เป็นเครื่องเคียงนะครับ เอาลงไปทอดให้หอมเลยครับ ทอดครู่เดียวพอนะครับ พริกแห้งเพราะว่ามันมีความแห้งอยู่แล้ว ทอดแป๊บเดียวก็กรอบนะครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ปิดเตาแล้วก็ ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ แล้วก็ ตักเอาน้ำมันออกครับ เหลือไว้พอประมาณนะ เสร็จแล้วก็พริกแกงที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่ครับ นี่ก็นำลงไปผัดได้เลยครับ หอมมากๆครับพริกแกง น้ำมันเยอะไปนิดนึง เอาอีกหน่อย เปิดไฟอีกครั้งเลยครับ ผัดให้พริกแกงออกกลิ่นหอมดีเลยนะครับ ไฟกลางเข้าไปอ่อนพอนะ เรานำพริกแกงมาผัดกับน้ำมันร้อนๆก่อนเนี่ยครับ ก็จะทำให้กลิ่นของพริกแกงเขาหอมมากยิ่งขึ้นครับ เวลาที่เรานำไปทำเป็นน้ำเงี้ยวเราก็จะหอมอร่อยด้วยครับ สีสันก็จะสวยงามด้วยนะ พอพริกแกงโดนกับน้ำมันร้อนๆนี่ ส่งกลิ่นหอมฟุ้งเลยครับตอนนี้ ผัดไปเรื่อยๆเลยครับ คอยหมั่นคนด้วยนะครับ กันไหม้นะ อันนี้เวลาผัดครับ ใครจะผัดในหม้อเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะผัดในกระทะอย่างนี้ก็ได้ครับ ผมชอบผัดในกระทะก็จะได้เห็นชัดๆเลยครับ ผัดในหม้อเดี๋ยวมองไม่ชัดนะ กระทะที่ใช้วันนี้ก็เป็นกระทะสแตนเลสเหมือนกันครับ กระทะสแตนเลสตราหัวม้าลายรุ่นไวทลักษ์เลยครับ แล้วแต่ความถนัดเลยนะครับ อันนี้ ผัดในกระทะหรือหม้อก็ได้เลยครับ นี่ครับ พอพริกแกงสุกหอมดีก็ใช้ได้แล้วครับ ก็ให้เราใส่หมูสับหรือหมูบดลงไปได้เลยครับ ปริมาณนี้ปรับเพิ่มลดได้เลยนะครับ ปริมาณของหมู แล้วก็ผัดให้เข้ากับพริกแกงดีเลยครับ นี่ก็จะทำให้เวลาที่เรานำหมูไปใส่กับ น้ำเงี้ยวของเราแล้วมันจะกระจายไปทั่วครับ พริกแกงกับหมูก็จะไม่เกาะเป็นก้อนนะครับ ยีผัดให้เข้ากันดีเลยครับ ไม่จำเป็นจะต้องผัดให้สุกนะครับ ผัดให้แค่เข้ากันก็ได้ครับ เนี่ยครับ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ปิดเตาได้เลยครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ต้มกระดูกซี่โครงหมูมาได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีแล้วครับ นี่เลย ต้มไฟอ่อนๆนะครับ ให้น้ำเดือดปุดๆแค่นี้ก็พอครับ สังเกตดูปริมาณน้ำนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้ปิดฝาแล้วน้ำงวดแห้งลงไปก็เติมเพิ่มได้เลยนะครับ อันนี้ก็ได้ที่แล้ว ก็ให้เรานำพริกแกงที่เราผัดมาสักครู่กับหมูครับ นำมาใส่ลงไปได้เลยนะครับ ตักน้ำไปกลัวๆกระทะด้วยครับ เสียดายครับติดกระทะ อพอใส่พริกแกงลงไปแล้ว สีสันสวยงามขึ้นมาเลยครับ กลิ่นก็หอมขึ้นมาเลย กระดูกซี่โครงหมูของเราครับที่เราตุ๋นไว้ จะเปื่อยนุ่มนะครับ เนื้อก็เริ่มที่จะร่อนออกจากกระดูกเรียบร้อยแล้วครับ นุ่มแล้ว นี่ดอกงิ้วของเราก็สุกนุ่มดีเลยครับ คนให้เข้ากันดีเลยนะ หอมมากครับ สีสันก็สวยมาก แล้วก็เร่งไฟกลางขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็ใส่เป็น เลือดหมูหรือเลือดไก่ครับ เลือดก้อนเนี่ยนะ ใส่ไปได้เลยครับ ปริมาณก็ตามความชอบเลยครับ แล้วก็มะเขือเทศครับที่เราหั่นเตรียมไว้นะ ใส่ลงไปได้เลยครับ ก็ยาก หยิบใส่ดีกว่าครับ มะเขือเทศนี่เราใส่ได้เยอะเลยนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะ เพราะว่ารสชาติเราจะได้ทั้งความเปรี้ยวความหวานมาจากตัวมะเขือเทศด้วยครับ ก็จะทำให้น้ำพริกน้ำเงี้ยวของเราเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยครับ เสร็จแล้วก็ปรุงรสชาติครับ จะปรุงด้วยน้ำปลาครับ อันนี้ก็ตามความชอบนะครับ ใครจะปรุงด้วยน้ำปลาหรือจะใส่ผงปรุงรสเพิ่มก็ได้ครับ แต่โดยปกติแล้วเขาจะไม่ได้ปรุงน้ำตาลลงไปเพิ่มนะครับ เพราะว่าเราจะได้ทั้งความหวานจากตัวกระดูกหมูที่เราใส่หมูสับมะเขือเทศเนี่ยหลายทั้งหลายแล้วครับ ให้ปรุงไปคร่าวๆก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวพอทุกอย่างสุกเราค่อยมาชิมรสชาติอีกทีครับ ปรุงไว้รสชาติจะได้เข้าเนื้อดีครับ คนๆให้เข้ากันดีสักหน่อยครับ ใส่เลือดก้อนลงไปแล้วอย่าไปคนแรงหรือว่าคนเยอะเกินนะครับ เดี๋ยวมันจะเละหมดนะ โอ้หอมมากครับเอาดูสิ Nam Ngiao ของเราแบบ ดูข้นน่าทานมาก เดี๋ยวรอให้กลับมาเดือดดีอีกครั้งก่อนนะครับ นี่ครับ พอ น้ำกลับมาเดือดดีก็ให้เราลดไฟลงนะครับใช้เป็นไฟกลางเข้าไปอ่อนหรือว่าไฟอ่อนได้เลยนะครับ ดูสิ น้ำเงี้ยวเข้มข้นดีมากครับ กลิ่นก็หอมดีมาก อันนี้เราปล่อยให้น้ำเงี้ยวของเรานี้เดือดสักพักก่อนนะครับ ให้ทุกอย่างสุกดีก่อนนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติดูครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ผมก็ต้มน้ำเงี้ยวต่อมาได้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วครับ ก็ให้เรามาลองชิมรสชาติกันดูเลยนะครับ อืม นี่ยังปรุงเพิ่มได้อีกหน่อยครับ ความเค็มมาได้แล้วครับ แล้วก็รสชาติมีความเปรี้ยวนิดๆจากมะเขือเทศครับ แต่ว่ายังออกมาไม่หมดนะ เพราะว่าเราต้องต้มให้มะเขือเทศครับเปื่อยนุ่มอีกหน่อยครับ รสชาติจะออกมาเพิ่ม ผมจะเพิ่มความนัวหน่อยครับวันนี้ ใช้เป็นผงปรุงรสครับ ก็เล็กน้อยพอ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ตามความชอบเลยครับ ถ้าปกติแล้วเราใส่เครื่องหนักๆหน่อยมันก็จะรสชาติค่อนข้างกลมกล่อมอยู่แล้ว หรือว่าใครจะตัดเป็นน้ำตาลก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เลย แต่โดยปกติแล้วทางเหนือเขาจะไม่ค่อยนิยมใช้น้ำตาลมาปรุงกับข้าวกันครับ เน้นเป็นความหวานจากวัตถุดิบที่เราใส่ลงไปครับ เดี๋ยวผสมให้เข้ากันหน่อย แล้วก็ ขอลองชิมรสชาติดูอีกครั้งหนึ่งครับ อืม โอเคเลยครับ ดีแล้ว เดี๋ยวนี้ผมต้มต่ออีกสักครู่ครับ เพื่อให้มะเขือเทศเปื่อยนุ่มแบบที่เราต้องการได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้มต่อมาได้อีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วครับ อืม ตอนนี้กลิ่นของ Nam Ngiao นี่หอมฟุ้งไปทั่วครัวเลยครับ นี่เลย มะเขือเทศที่เราต้มไว้ก็จะเปื่อยนุ่มได้ที่เลยครับเนี่ย รสชาติแล้วก็เนื้อสัมผัสจะออกมาอยู่ใน ตัว Nam Ngiao ของเราแล้วครับ เดี๋ยวให้เราลองชิมรสชาติดูอีกครั้งนึงนะครับ ว่าเป็นไงบ้างพอเราต้มมาได้ที่แล้ว ชิมดูนะ อืม โอเคเลยครับ รสชาติกลมกล่อมแล้ว รสชาติก็จะออกเค็มนำครับ แล้วก็จะมีความนัวของความหวานความเปรี้ยวตามห่างๆครับ แล้วก็มีความเผ็ดหน่อยๆนะ อันนี้เราจะไม่ทำให้ออกเผ็ดมากนะครับ อันนี้อร่อยได้ที่แล้ว พอใช้ได้แล้วเราก็ปิดเตาได้เลยครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟทานกับขนมจีนกันเลยนะครับ Nam Ngiao แบบข้นๆน่าทานมากครับ เครื่องแน่นจัดเต็มเลยครับ หอมมากๆเลยเนี่ย ไปลองชิมกันดูเลยนะครับ ก็ นี่เลยครับ ขนมจีน Nam Ngiao ครับ หอมมากครับ สีสันสวยงามครับ Nam Ngiao ก็เครื่องแน่นจัดเต็มเลยครับ น่าทานสุดๆเลยครับ เราก็ทานคู่กับเส้นขนมจีนแล้วก็ผักสดต่างๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟใส่จานเลยนะ ก็เส้นขนมจีนครับ ราดด้วย Nam Ngiao หอมๆเลยครับ แล้วก็ผักเคียงทั้งหลายครับ วันนี้ผมจะมีเป็นถั่วงอกครับ กะหล่ำปีดิบครับ ผักกาดดอง ถั่วฝักยาวครับ โรยกระเทียมเจียวเพิ่มความหอมครับ ต้นหอมผักชี พริกทอดครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบเปรี้ยวๆก็ปรุงรสเพิ่มด้วยมะนาวหรือว่าจะเป็นพริกป่นน้ำปลานี่ก็ตามชอบเลย เท่านี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ หน้าตาสีสันก็ดูน่ารับประทานสุดๆเลยครับ กลิ่นก็หอมดีมากเลย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับ ก็ พริกทอดกับกรอบครับ บีบมะนาวครับ เพิ่มรสชาตินะ หอมมากครับ น่าทานสุดๆ ก็นี่เลยครับ ชิมดูนะ Nam Ngiao หอมดีมากครับ รสชาติเข้มข้นกำลังดีเลยครับ กระดูกหมูที่เราตุ๋นไว้นี่ก็เปื่อยนุ่มอร่อยมากเลย ทานกับเส้นขนมจีนผักสดๆนี่ เข้ากันสุดๆครับ ดอกงิ้วนี่ก็นุ่มอร่อยเลยครับ หอมมาก ชิมนะ เคี้ยวดมพริกทอดหอมๆนี่แบบเข้ากันสุดๆเลยครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ สูตรนี้จะทำทานเองในบ้านก็ได้ครับ หรือว่าใครจะนำไปทำขายประกอบอาชีพนี่ก็ขายดีแน่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ